รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ ตัวนี้ เป็น Sony นะครับ Sound Club นะครับ โมเดล CFM-101 นะฮะ วิทยุถึงคลื่น108นะครับ ตัวนี้สภาพสวย เป็นหูหิ้วเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอย่างนี้นะฮะ สภาพสวยนะครับ ปุ่มมี 3 สีนะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบ AM FM นะครับ เสาไม่หักไม่งอใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านเบอร์ C นะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะครับ 4 ก้อนใช้งานได้ปกตินะฮะ ตัวนี้ใช้ไฟ DC ได้ใช้ถ่านได้นะ ตรงเสียบไฟ DC มีฝาปิดนะครับ มีฝาปิดเหมือนหูฟังตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะฮะ มีฝาปิดพลาสติกนะฮะ เสียงดีมากครับ ตัวนี้ลำโพงใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับการสะสมนะฮะ หายากนะครับ มีหูหิ้วด้านข้างอย่างนี้นะครับ นะฮะ สภาพดีมากนะครับ ทดสอบระบบวิทยุนะฮะ
ศาล
วิทยุตึกคลื่น108 บ้านเรานะครับ
เยาวชน และ
ในวันที่ 30 เมษายนนี้จะเปิดให้บริการฮอสพิเทลรวม 4 แห่ง ได้แก่
ขาวเนี่ยลูกบัวขาวครับ
อืม
เป็น
ทดสอบระบบอัดนะฮะ
ลูกสาวชื่อบัวเขียว
กด record ได้เลยนะฮะ
จะบ้าเหรอเขาก็ชื่อน้องนู่นน้องนี่อะไรน่ารักน่ารักสิเออ
มันจะลงเองนะครับ กด record ปุ๊บจะลงเองเลยนะฮะ เทปก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติหมดนะครับ สายพานใหม่นะฮะ อัดได้ปกติอาจจะวิทยุลงเทปได้เลยนะครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ย บัวขาวเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้มีค่าอุปการะค่าแชร์นะฮะ
Sound Club นะฮะ
อ๋อบัวขาวนี่เขามีลูกแล้ว
เสียงดีลำโพงใหญ่นะฮะ
ไม่สนใจเลยนะครับ
แล้วคุณภรรยา
ทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ย
ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
บัวขาวเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้มีค่าอุปการะค่าแชร์นะฮะ
อ๋อบัวขาวนี่เขามีลูกแล้ว
ไม่สนใจ
ให้ดูสภาพรอบๆนะฮะ พกไปได้อย่างนี้เลย ไปทดสอบฟัง ระบบเทปเต็มๆนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ DC นะฮะ ตัวนี้ผมทดสอบโดยการใช้ไฟ DC 6 โวลต์นะครับ ไฟลบนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับ 4 ก้อนนะครับ ถ่านเบอร์ C อันนี้ทดสอบให้แล้วใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงดีมากฮะตัวนี้ มีไมค์ในตัวนะ สถานะไฟติดหมดนะครับ ไฟในตัวนะ ตัวนี้ไม่มีแถมหม้อแปลงให้นะครับ ลูกค้าซื้อหม้อแปลงเองนะครับ ใน Shopee Lazada มีขายเพียบเลยนะครับ หม้อแปลงไฟ DC นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ